หวัดดีพี่น้อง วันนี้มาทำต้มส้มปลากระบอก ปลาบอกนะด้าทำมาเรียบร้อยแล้วตัวเดียวนี่พี่น้องเออ มีพริกนะเอามาโรยบนให้ช่วยๆงาม มีไข่ตะไคร้นะมีขมิ้นหอมอ่ะหัวเทียมด้วย ใบกรูดลูกกรูดเดี๋ยวนะด้าเอาน้ำใส่หม้อก่อน ทำถ้วยเดียวพี่น้องพอได้สดน้ำ ซึ่งเครื่องปรุงเราก็มีเดียว หัวเทียม อ่ะ ขั้นแรกเลยพี่น้องเออ ใส่อันนี้ก่อน บุบลงไป บุบบุบ ขี้มิ้นล้างเลยนะ อ่าบุบลงไป ใส่เยอะเลย เอ๊ะหรือว่ามาร์กไป หัวเทียมพอแล้ว เดี๋ยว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  น้ำนิดนึงใส่ขี้มิ้นอันเติบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> เท่านี้พอ อุ้ยอุ้ย เอาหัวเทียมก็ใส่ใส่หมดแล้วตังอยู่อ่ะ ใส่น้ำเพิ่มสักนิดว่าอะไรได้สดน้ำ อืมโอเค ได้แหละ ไปตั้งไฟทีนี้ ตั้งไฟ ปลากระบอกตัวเดียว โอเครอให้น้ำเดือดพี่น้อง ให้น้ำเดือดอีกตอนนี้เราก็มา ที่คาดไม่ได้พี่น้องเออคือ เคย เคยก็คือกะปิ เนี่ยใส่ลงไป สักช้อนชาหนึ่งนะเมื่อกี้นาดานาดาตักไม่ได้เต็มช้อนชาที่อ่า เคยลงไป ธรรมดาก็จะมีมะขามอะไรอะมะขามแขกอืม ก็ว่าได้มะขามแขกไหมอ่ะแบบสีแดงๆได้ใส่ลงไปบางคนก็จะใส่หัวข่าแล้วแต่นะแต่ว่าที่นาดาทำที่นาดาทำก็คือทำแบบที่แม่ทำให้กินแบบโบราณโบราณ ก็มีเครื่องปรุงแค่นี้ค่ะ เออเครื่องปรุงไม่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 เรายังไม่ปรุงที หมายถึงว่า สมุนไพรต่างๆแล้วเดี๋ยวเราก็ก็เราก็มาใส่ น้ำตาลเกลือผงชูรสแล้วก็น้ำส้มสายชู เราให้น้ำเดือดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวใส่ปลาให้น้ำเดือดจัดเลย น้ำเดือดจัดแล้วน้ำเดือดจัดแล้วนะจะใส่ปลาล่ะนี่ปลากระบอก ใส่ปลากระบอกโอเค ก็รอให้เดือดแป๊บหนึ่ง เดือดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย ปรุงกันเลยใส่เครื่องปรุง เกลือ น้าดาไม่ไม่บอกนะว่าใส่เท่าไหร่เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันต้องชิม <laughs> แล้วแต่รสชาติ บางคนอาจจะกิน ไม่เค็มเยอะน้ำส้มสายชู ใส่ลงไป โอเค นิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวเปรี้ยวแล้วมันจะแก้ไม่ได้ น้ำตาลนิดหน่อย นิดเดียวพอน้ำตาล ธรรมดาแบบที่แม่ทำแบบโบราณเนี่ยไม่ใส่น้ำตาลเลยก็ไม่ใส่น้ำตาล แต่นี่น้าดาทำให้ คนอื่นกินก็เลยใส่น้ำตาลให้เขานิดหนึ่ง ผงชูรสนิดเดียวพอ พอแล้ว แล้วแต่นะคะใครกินหรือไม่กินก็ร้อยปลาสุก เดี๋ยวพอปลาสุกเราก็มาใส่นี่ มะกรูดเรามีผิวมะกรูดด้วยชอบ อันนี้คือชอบมาก ผิวมะกรูดนี่คือชอบมาก อืมเราก็จะหั่นไว้ พริกเนี่ย เราใส่เดี๋ยว อ่ะ ใส่แค่นี้พอ แต่พริกเขียวเวลาใส่เข้าไปเนี่ยต้มส้มเนี่ย มันจะอร่อยมากเวลามันสุกมันอร่อย กินกับเส้นขนมจีนพี่น้อง ลองเลยอ่ะ ต้มส้มปลาหรือว่าต้มเค็ม กินกับนมจีน อันนี้เลย จืดๆต้องใส่พริก พริกเขียวนี่แหละลงไป แล้วร้อย มา ชิมรสชาติกันก่อนเดี๋ยวหาช้อนสักอัน ได้ช้อนมาแล้ว ซิมแหน อายอร่อย ยังไม่ถึงเปรี้ยว อร่อยแต่ยังไม่ถึงเปรี้ยวใส่น้ำส้มอีก หรือไม่เราเราเราก็ตัดเราใส่มะนาวก็ได้นะพี่น้อง ใส่มะนาวก็ได้ นาดาคิดว่านาดาจะใส่มะนาว ใส่มะนาวเวลาจะปิดอ่ะ มันก็จะได้ความหอม อ่า โอเคทีนี้เราก็มาใส่ให้หมดเลย ทั้งพริกทั้งมะกรูดทั้งอะไรผิวมะกรูด ใบมะกรูด โอเค แล้วเราก็มาชิมอีกทีนึงเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งใส่น้ำส้มสายชูไป อือหือทีนี้แล้วร้อยแหละ ใส่มะนาว ใส่มะนาวนะคะ เป็นอันว่าเสร็จ เนี่ยต้มส้มเราได้แล้วแค่นี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้ว พี่น้องถ้ามีน้ำส้มจากสมัยก่อนนะจะมีน้ำส้มจากเขาเรียกน้ำส้มจาก แถวปากพนังนครเขาจะมีขายเมื่อก่อนอร่อยมาก ใส่เหลือร้อยพี่น้องน้ำส้มจากกันนะต้มส้มร้อยสุดแกงส้มการ้อยมา ใส่ลงไป ใส่น้ำลงไปก่อน แล้วก็ เนื้ออ๋อตอนเทไม่เห็น อือหือ กับแกมก็ดีพี่น้องเออกับข้าวก็ดีแต่ไม่ถ้ามีกินที่บ้าน เอ้ไม่ไปในพุทธใจไปโย อืม โอ้ร่อย คำว่าต้มส้มส้มคือเปรี้ยว ต้องให้เปรี้ยวนำ แล้วร่อยพี่น้อง พบกันใหม่ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ